คือตอนม.5 เนี่ยนานะก็ได้ไปอยู่ในชมรมเชียร์ลีดเดอร์ด้วย
โอ้มีทีวีมาจับภาพทำให้เกิดกระแสแบบเล็กๆในโซเชียลว่าแบบเฮ้ยเด็กคนนี้ใครน่ารักจังเลย
โคมัตสึ นานะนะคะ หลายคนคงจะทราบแล้วว่ากำลังคบหาอยู่กับสุดะ มาซากิ เอ๊ะ โปรโมทหนังหรือเปล่า คบกันจริงหรอ
สวัสดีค่ะไดสกิ
สวัสดีค่ะ เจดอราม่าพลัส
พลัส พี่สาว
น้องสาว วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงสาวน้อยน่ารัก หุ่นดี นางแบบ แล้วก็เป็นนักแสดงที่มีผลงานเยอะแยะมากมาย แถมยังเข้าโรงภาพยนตร์ไทยเยอะมากด้วยค่ะ เขาคนนั้นก็คือโคมัตสึ นานะนั่นเองค่ะ
นานาจัง โคมัตสึ นานะนะคะเกิดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 1996 พ่อเป็นคนจังหวัดซากะส่วนแม่เป็นคนโอกินาวาแต่ว่านานะเนี่ยเกิดที่โตเกียวแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ยามานาชิจังหวัดที่มีภูเขาไฟฟูจิเนี่ยแหละแล้วก็นานะเนี่ยมีพี่ชาย2คนด้วยนานะเนี่ยเป็นน้องสาวคนเล็กเลย นานะเนี่ยก็เติบโตมาด้วยการเล่นกับพี่ชายก็ชอบเล่นกิจกรรมที่แบบมีการ active เล่นกีฬาเก่งมากแล้วก็ตอนประถมเนี่ยเธออยู่โรงเรียนเล็กๆในจังหวัดยามานาชิเนี่ยแหละที่มีแบบนักเรียนประมาณ200คนแล้วก็เธอก็แบบอยู่ในชมรมเต้นด้วยตอนป.6 เนี่ยนานาก็ได้ไปเที่ยวฮาราจูกุกับคุณแม่แบบไปช้อปปิ้งกันอย่างนี้แล้วก็แบบไปมีแมวมองมาเจอ
โอ้ย
แล้วก็แบบชักชวนเข้าวงการนางแบบนานาก็เลยได้เข้าไปเป็นนางแบบในนิตยสารนิโคพุจิซึ่งเป็นนิตยสารแฟชั่นเด็กในปี 2008
ญี่ปุ่นเขาก็มีแบบนิตยสารเด็กนี้ด้วยเนาะ
เออ
บ้านเราไม่เห็นมีเลย หรือมีแต่เราไม่รู้ นานาเคยให้สัมภาษณ์ว่าตอนม.ต้นเนี่ย เธอแอบหลงรักครูสอนเลขด้วย
โอ้โห เหมือนในหนังเลย
คือแบบบอกว่าเขาว่าเป็นครูที่ใจร้ายนะ แต่ว่าบางทีก็แบบมีมุมที่อ่อนโยนใจดี
อืม
ก็เลยแบบรู้สึกว่าเขาเท่ดีค่ะ คือแบบคิดถึงเรื่องคินเคียวริเล่นไออะ
เออที่เป็นครูยามาพีอ่ะที่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษอ่ะ
แต่อันนี้เป็นครูสอนเลข ชีวิตเหมือนละครมาก
เออ
ตอนม.ปลายนะคะ นานาก็ได้อยู่โรงเรียนมัธยมเทเคียวไดซังค่ะ ในจังหวัดยามานาชิเนี่ยแหละ เขาบอกว่าโรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนที่ก็ไม่ได้เน้นวิชาการมาก ก็จะเน้นให้เด็กทำกิจกรรมต่างๆ เก่งทางด้านกีฬามากกว่า คือตอนม.5 เนี่ย นานาก็ได้ไปอยู่ในชมรมเชียร์ลีดเดอร์ด้วย
โอ้
โอ
ก็เห้มาะแหละสวยแบบนี้
ย เหมาะมาก แบบ หุ่นก็ดี เต้นก็ได้ หน้าตาดีอีก คือแบบถ้าเกิดเราเป็นผู้ชายเราคงแบบ โอ๊ย อยากให้น้องคนนี้มาเชียร์จังเลย
มีแรงฮึดในการเล่นกีฬาแล้วอะไรอย่างนี้
ซึ่งตอนนั้นเนี่ย นานะก็ได้ทำงานเป็นนางแบบแล้วนะ แล้วก็เรียนด้วย ทำกิจกรรมที่โรงเรียนด้วย คือแบบ
อืม
ทำทุกอย่างจริงๆอ่ะ เป็นคนที่ active สุดๆ
นานาเนี่ยพูดถึงชีวิตในชมรมด้วยนะว่าชมรมเนี่ยเล่นกันเหมือนเด็กๆเลยก็คือแบบมีทั้งแบบวิ่งไล่จับกันกระโดดเชือกกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบนานาก็บอกว่าชอบมากสนุกมากเลยนะที่แบบได้ทำกิจกรรมพวกเนี้ยเพราะว่าตอนนั้นน่ะนานาเข้าวงการแล้วเป็นนางแบบทำงานไปด้วยอะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยไม่ค่อยได้ไปโรงเรียนเท่าไหร่พอมีชมรมแบบเนี้ยเขาก็เลยรู้สึกแบบเออสนุกมากที่ได้อยู่ชมรมนี้ นานะเนี่ยเคยไปเชียร์ชมรมฟุตบอลของโรงเรียนด้วยนะ คือเป็นแบบการแข่งขันฟุตบอลระดับประเทศครั้งที่
อืม
92 คือตอนนั้นอะมีทีวีมาจับภาพนานะด้วย
เออ
ทำให้เกิดกระแสแบบเล็กๆในโซเชียลว่าแบบเฮ้ยเด็กคนนี้ใครน่ารักจังเลย
เออแต่ก็น่ารักจริงๆคือแบบ
เออ
เหมือนหน้าสดเนอะใช่ไหมแบบคือยังเด็กอยู่อ่ะเออแล้วก็หน้าเหมือนตอนเนี้ยจะแต่งไม่แต่งก็ได้อย่างงี้ปัจจุบัน
อืม
大好き。
นะคะนานาก็อยู่สังกัด Stardust Promotion ค่ะนอกจากงานถ่ายแบบแล้วนะคะก็มีงานแสดงหนังแสดง MV แสดงโฆษณา ก็คือแบบทำอะไรได้หลากหลายจริงๆอ่ะโดยได้เดบิวต์หนังเรื่องแรกนะคะเรื่องชาปองดามะในปี 2010 ส่วนผลงานเรื่องอื่นๆก็มีเช่นคินเคียวริเรนไอโยโคคุฮังบาคุมัง
คุโรซากิคุงโนะอินารินินันเตะนาราไนโอโบเรรุไนฟุโบคุวะอาสุคิโนโนะคิมิโตะเดโตสึรุ
Kiss on the Slope Farewell Song เฮซาเบียวโตโซเรโซเรโนอาสะ
Ito ซากุระ แล้วก็ผลงานล่าสุดนะคะที่กำลังจะเข้าโรงเลยที่ญี่ปุ่นเนี่ยคือเรื่อง Moonlight Shadow ก็คือจะเป็นแนวเกี่ยวกับความรักดราม่าอะไรอย่างเงี้ยแหละ
น่าดูมาก ส่วนงานละครค่ะก็มีน้อยค่ะ มีแค่4เรื่องเท่านั้น แล้วก็ส่วนมากนะคะก็จะเป็นมินิโดราม่าก็คือจริงๆอ่ะมันจะเป็นหนังโรงเท่านั้น แต่ว่ามันจะมีเนื้อเรื่องก่อนหน้านั้นนานาก็แบบมาเล่นในนี้ก่อนที่จะเข้าโรงด้วย อย่างเช่นเรื่องคุโรซากิคุงที่เล่นกับเคนโตะแล้วก็จิบะยูไดเนาะในบรรดาหนังที่พูดมาเนี่ยเธอชอบเรื่องอะไรมากที่สุด
อืม ชอบเรื่อง Tomorrow I Will Date เฮ้ยนี่คือชอบจนบอกไปซื้อหนังสือนิยายมาอ่านด้วยนะ
แล้วอ่านหรือเปล่าเอาจริง
อ่าน
หรือซื้อมาเก็บ
นี่ซื้อเวอร์ชั่นไทยกับเวอร์ชันญี่ปุ่นอ้าวผิดด้าน <laughs> ซื้อเวอร์ชันไทยกับเวอร์ชันญี่ปุ่นมาด้วยคือซื้อเพราะอะไรซื้อเพราะหน้าปก เป็นโซตะกับนานะ
อ๋อ
คือหน้าปกสวยไงเลยซื้อมา
จริงๆเขาก็แค่ห่อปกอะนะเขาห่อปกใหม่
คือหน้าปกภาษาไทยก็สวยเหมือนกันก็เออซื้อมาสองเวอร์ชันเลย
เราได้อ่านทั้งสองเวอร์ชันหรือเปล่า
อ่านแต่ภาษาไทย
โอเค
เออคือชอบเรื่องนี้มากเพราะว่าแบบเรื่องพล็อตเนี่ยคือแบบกินขาดคือชอบมากคือเรื่องเกี่ยวกับเหมือนกับมีไซไฟผสมความรักนี่คือแบบสุดๆแล้วก็สองคนเนี้ยแสดงคือแสดงดีมากเลยแบบโอ้โหนานาทำไมสวยจังอะโซตะก็คือหล่อมากก็แบบเออดีมากจริงเรื่องนี้
อืม เออจริง ถ้าใครยังไม่เคยดูนะคะก็แนะนำให้ไปดูใน Disney Plus ได้เลยค่ะ
โอ้ อะแล้วเธอชอบเรื่องอะไร
ฉันชอบเรื่อง Ito คือเรื่องเนี้ยบทมันมาจากเพลงใช่ไหมเพลงดังของมิยุกิความรักของหนุ่มสาวสองคนที่แบบมันเรียวมากๆจริงๆอ่ะเออคือเหมือนไม่ใช่ว่า
เออจริงจริง
เด็กโตมาด้วยกันรักกันแต่งงานกันง่ายๆอย่างนั้นไงเออมันก็เหมือนแบบต้องมีพัดภาคบ้างมีกลับมาเจอกันต่างคนต่างไปใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเออก็รู้สึกแบบดูแล้วอินอะเออยิ่งในฉากที่แบบนานากินข้าวแล้วก็ร้องไห้อะตอนอยู่สิงคโปร์อะเอออันนั้นคือแบบอินมากร้องไห้ตามเพราะว่าเหมือนประสบพบเจอในชีวิตจริงด้วย <laughs> ตอนอยู่ญี่ปุ่นก็แอบ homesick เบาๆอะไรเงี้ยเออก็เข้าใจความรู้สึกเลยว่าแบบการได้กินข้าวของประเทศตัวเองแม้จะไม่อร่อยอะแต่มันก็แบบ เออดีแล้วอะ
อืม แล้วคือเรื่องมันก็เป็นแบบยุคเฮเซใช่ป่ะก็คือเป็นยุคที่พวกเราเกิดมาเนี่ยแหละเหตุการณ์ที่อยู่ในหนังอ่ะมันก็เลยแบบเหมือนกับเราก็จำได้แหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
นอกจากนี้นะคะ นานาก็ได้เป็น brand ambassador ของ Chanel
อืม
คือสวยๆ ลุคนางแบบ
เออดูสวยแพง
ใส่ชุดไหนก็ดูดี ถือกระเป๋าใบไหนก็ดูดีจริงๆ แล้วก็ได้ไปปารีสด้วย ก็จะเป็นแบบคลิปที่เขาไปปารีสกันนะคะ
นานะเนี่ยก็มีเพื่อนในวงการนางแบบชื่อว่าเอมม่าเป็นลูกครึ่งอังกฤษ ส่วนเพื่อนนักแสดงเนี่ยคือเซโนะนานะที่เป็นภรรยาของโทมะอิคุตะนั่นเอง คือทั้งสองคนเนี่ยชื่อนานะเหมือนกันใช่ปะเซโนะนานะกับโคมัตสึนานะทั้งสองคนก็เลยเรียกว่าเซจังกับโคจัง
อ๋อย
ทั้งสองได้แสดงเรื่องโคยวะอาเมอาการิโนโยนี้ด้วยกัน
มาเรื่องความรักกันบ้างดีกว่า โคมัตสึ นานะนะคะ หลายคนคงจะทราบแล้วว่ากำลังคบหาอยู่กับสุดะ มาซากิ นักแสดงหนุ่มชื่อดัง
อืม ก็คือดังกันทั้งคู่แหละ
ก็คือข่าวเนี้ยออกมาในช่วงเดือนมีนาคมปี 2020 ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่หนังเรื่อง Ito กำลังจะเข้าฉายที่ญี่ปุ่นพอดี คือเขาก็นักแสดงนำทั้งคู่นะเรื่องเนี้ย
อืม
หลายคนนะคิดว่า เอ๊ะ โปรโมทหนังหรือเปล่า คบกันจริงหรอ แต่สุดท้ายอ่ะคือทางเจ้าตัวหรือว่าต้นสังกัดอ่ะก็ไม่ได้ออกมาปฏิเสธใดๆนะ
อืม
ชาวเน็ตหรือทุกคนเนี่ยก็เลยตีความไปว่าเขาก็คบกันจริงๆนั่นแหละ แล้วมันก็แบบมีโมเมนต์หลายๆอย่างหลังจากนั้นว่า
อืม
เออ ใช่ ใช่ ชัวร์ๆ
ทั้งคู่เนี่ยเคยเล่นหนังด้วยกัน3เรื่องเลยนะ เรื่องแรกคือเรื่อง Destruction Baby คือเรื่องเนี้ยนานะบอกว่าไม่ชอบสุดาเลย
อ้าว
คือแบบไม่ชอบทั้งบทที่เป็นสุดา แล้วก็ไม่ชอบตัวจริงด้วย คือเรียกได้ว่าเป็นแบบจุดเริ่มต้นแบบพังๆอะเหมือนในการ์ตูนสาวน้อยปะที่แบบเจอกันครั้งแรกแบบอุ้ยไม่ชอบอะไรอย่างงี้
ต้องเกลียดกันก่อน
เรื่องต่อมาคือเรื่องโอโบเรรุไนฟุเนี่ยสุดากับนานะเนี่ยก็ได้แบบเล่นคู่กันเป็นพระนางเลย ก็มีฉากจูบด้วยนะในเรื่อง
ไอ
คือตอนที่ทั้งคู่กลับมาเจอกันในเรื่องนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบมีใครชอบใครก่อนหรือยังแต่ว่ามีข่าวลือมาว่าสุดะเนี่ยแอบรักนานะข้างเดียวมาตั้งนานแล้ว
วายตายแล้ว แล้วจากนั้นค่ะ ปี 2019 ในที่สุดทั้งคู่ก็มาได้เจอกันอีกรอบนึงในหนังเรื่อง Ito เนี่ยแหละ
อืม
คือ 2019 คือเขาถ่ายทำนะ 2020 คือฉาย
อืม
คือในเรื่องเนี้ยมันมีหลายฉากที่เขาจะต้องเล่นคู่กัน แล้วก็บทอ่ะจะต้องแบบสื่ออารมณ์แบบเยอะมากใช่ไหม
อืม
ใครเคยดูแล้วก็น่าจะรู้ แล้วมันก็แบบมีข่าวออกมาเรื่อยๆจากทีมงานว่า เอ๊ะ สองคนเนี้ยอยู่ด้วยกันบ่อยเหลือเกิน แล้วก็แบบเหมือนแบบมีซัมติงอะไรกันหรือเปล่านะอะไรเงี้ย คือเขาก็แบบแซวๆออกมาเรื่อยๆ
อืม
สุดาเคยให้สัมภาษณ์ว่านานะเป็นคนที่สดใสร่าเริง แล้วก็แบบคิดถึงคนอื่นอยู่เสมอ
อืม
ในวันที่ไม่มีถ่ายเนี่ย นานาก็ยังมาที่กองถ่าย แล้วก็แบบมาช่วยคอสตูมจัดเสื้อบ้าง
โอ
มาช่วยม้วนสายต่างๆ
้
แล้วตอนที่ถ่ายทำเนี่ย คือมันก็เป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ คนญี่ปุ่นน่ะเขาก็จะเอาทรายร้อนน่ะที่เรียกว่าไคโรอ่ะ พอมันโดนอากาศแล้วมันจะร้อนขึ้นมา
อืม
นานาก็เอาไคโรอันเนี้ยมาแปะตรงเสื้อแจ็คเก็ตให้สุดะด้วย
โอ้
เออแบบเวลาถ่ายข้างนอกจะได้แบบอุ่นอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบแอบหลงรักกันตอนนั้นหรือเปล่านะ
ตอนนี้ทั้งสุดะกับนานาเนี่ยก็มีงานร่วมกันก็คือแบบพวกถ่ายแบบแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยกันด้วยคือแบรนด์
อืม
Nico and แม้สุดะเนี่ยจะแบบวีรกรรมบ้าๆบอๆเยอะมากใช่ไหมเอาไว้เดี๋ยวเล่าตอนเรื่องสุดะละกันเนาะแต่ทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบคู่รักในวงการที่แบบน่ารักมากๆทั้งนักข่าวแล้วก็แฟนคลับเนี่ยก็ต่างแบบเอาใจช่วยกันอยู่
อืม สุดท้ายนะคะก็ขอฝากช่องทางการติดตามของนานะนะคะก็คือ IG @konichang7 นะคะ7ก็คือนานะเนี่ยแหละก็ไปติดตามกันได้นะคะมีรูปภาพใหม่ๆรูปภาพที่เขาถ่ายแบบเยอะแยะมากมายเลย
สำหรับใครที่อยากให้เราพูดถึงดาราคนไหนนะคะก็คอมเมนต์บอกกันได้เลย
สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้เราด้วยนะคะ
โอเนไกชิมัส
โอเนไกชิมัส
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
大好き。